ไปจับพวกปูพวกอาหารทะเลมางี้พี่เก็บรักษายังไงอะคะ
เราก็เอาน้ำทะเลราดราดไว้ให้มันคอยเป็นคอยแบบกระดุกกระดิกให้ลูกค้าดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่นี่มันจะเป็นของสด วันต่อวันเป็นประมงพื้นบ้าน
อืมแล้วพี่รู้จักพวก Formalin ไหมคะสาร Formalin
ฟอร์มาลินรู้จักค่ะรู้จักเคยได้ใช้เลยค่ะขายมายี่สิบกว่าปีก็ไม่เคยได้ใช้อยู่แล้ว
ใช่ไหมคะ เป็นอาหารที่สด
ตัว Formalin หรือฟอร์มาลดีไฮด์นะคะก็จะเป็นที่รู้จักกันดีในนามของน้ำยาดองศพนะคะโดยสารตัวนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการรักษาเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตนะคะก็คือเอาไปดองศพแล้วเนี่ยศพไม่เน่าเปื่อยนะคะก็เลยมีการใช้คุณสมบัติเนี้ยของ Formalin เนี่ยค่ะมาใส่ในอาหารนะคะเพื่อทำให้อาหารดูสดใหม่นะคะน่ารับประทานแล้วก็อยู่ได้นานไม่เน่าเปื่อยง่ายค่ะ ค่ะสำหรับโทษของ Formalin นะคะที่ปนเปื้อนในอาหารที่รับประทานเข้าไปนะคะถ้าเป็นโทษเบาๆเนี่ยก็จะเป็นการที่รับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดภาวะอาการท้องเสียนะคะหรือในบางรายก็อาจจะเวียนหัวได้นะคะแล้วหากใครแพ้รุนแรงนะคะแล้วก็ได้รับอาหารที่มีปริมาณ Formalin เยอะเนี่ยก็อาจจะทำให้ถึงขั้นเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย Formalin เนี่ยค่ะถูกจัดให้เป็น สารก่อมะเร็งนะคะเมื่อทานไปเรื่อยๆนะคะอาหารที่มีการปนเปื้อน Formalin เนี่ยก็จะทำให้เกิดการสะสมในร่างกายนะคะเป็นมะเร็งในอนาคตได้ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นชุดตรวจ Formalin นะคะที่เราทำขึ้นมาเพื่อใช้ในงาน Thailand Research Expo นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ภายในกล่องนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะชุดตัวน้ำยา control นะคะน้ำยาควบคุม แล้วก็ขวดเตรียมตัวอย่างนะคะแล้วก็เป็นอุปกรณ์แบบกระดาษนะคะซึ่งในหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะสามารถตรวจฟอร์มาลินในอาหารได้ถึงสิบตัวอย่างนะคะแล้วก็ด้านบนนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานชุดตรวจนะคะแล้วก็การอ่านผลการทดสอบค่ะ
สำหรับขั้นตอนการใช้งานชุดทดสอบฟอร์มาลินในอาหารนะคะ ขั้นแรกคือการเตรียมตัวอย่างที่ต้องการทดสอบค่ะ ซึ่งมีทั้งของแข็ง อย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์ ผักหรือผลไม้ รวมถึงของเหลว ก็เช่นพวกน้ำผลไม้หรือนมค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการนำขวดเตรียมตัวอย่างนะคะ มาใส่น้ำสะอาดในปริมาณหนึ่งในสามของขวดค่ะ แต่ถ้าตัวอย่างเป็นของเหลว ให้เราทำการใส่สารละลายตัวอย่างที่เป็นของเหลวลงไปในขวดปริมาณหนึ่งในสามของขวดเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นำชิ้นเนื้อของตัวอย่างนะคะ ปริมาณปลายนิ้วก้อยค่ะ ใส่ลงไปในขวดเตรียมตัวอย่างค่ะ แล้วก็ทำการปิดจุกเขย่าเป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ จะเป็นการเตรียมแผ่นทดสอบ หรือว่าอุปกรณ์ตรวจวัดแบบกระดาษค่ะ โดยเราจะวางอุปกรณ์ตรวจวัดในแนวราบค่ะ ต่อมานะคะ ให้นำขวดน้ำยาควบคุมที่มีให้นะคะ หยดลงบริเวณช่อง C หรือช่อง control จำนวนสามหยดค่ะ ต่อมานะคะ ให้นำสารละลายตัวอย่างที่อยู่ในขวดเตรียมตัวอย่าง หยดลงบริเวณช่อง T หรือช่อง test สามหยดเช่นกันค่ะ เมื่อหยดสารละลายเสร็จแล้วนะคะ รอเวลาเพียงห้านาทีเท่านั้นค่ะ และนี่นะคะคือตัวอย่างของผลการทดสอบที่พบการปนเปื้อนของฟอร์มาลินในอาหารค่ะ จะสังเกตเห็นว่ามีสีชมพูปรากฏบริเวณช่อง T นะคะ ซึ่งความเข้มข้นของฟอร์มาลินจะระบุได้จากขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางสีชมพูที่ปรากฏค่ะ เราจะมีสเกลระบุไว้ให้บนแผ่นทดสอบนะคะ ถ้าวงมีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม ก็แสดงว่ามีความเข้มข้นของฟอร์มาลินเนี่ยที่ปนเปื้อนอยู่มากกว่า หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม ค่ะ แต่ถ้าวงมีขนาดเล็กกว่าสเกลแสดงว่ามีความเข้มข้นน้อยกว่า หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม ค่ะ
Prototype แรกเนี่ยเราได้พัฒนาชุดตรวจที่ มันมีการอ่านผลนะคะจากการนับจุดที่ปรากฏสีนับได้กี่จุดก็จะเป็นปริมาณของฟอร์มาลินที่มีอยู่ในตัวอย่างเลยก็ได้นำไปประกวดนะคะในงานมหกรรมการวิจัยแห่งชาติปี สองพันสิบแปด นะคะก็คือเราได้รางวัลเหรียญทองนะคะเป็นผลงานวิจัยดีเด่นใน การประกวดนวัตกรรมสายอุดมศึกษานะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยผลงานดังกล่าวเนี่ยก็ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิจัยระดับนานาชาตินะคะที่มี Impact Factor สูงนะคะแล้วก็ได้รับการจดอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ผลงานดังกล่าวเนี่ยค่ะก็ปรากฏว่าในขั้นตอนของการผลิตเนี่ยค่ะมันเป็นไปได้ค่อนข้างช้าไม่เหมาะสมที่จะนำไปผลิตเพื่อใช้งานในการจำหน่ายเชิงพาณิชย์นะคะ prototype ที่สองเนี่ยค่ะเราก็เลย ได้ลดจำนวนจุดที่อ่านผลบนชุดตรวจนะคะเพื่อหวังว่าที่จะสามารถที่จะผลิตได้รวดเร็วขึ้นจากการพัฒนา prototype ที่สองเนี่ยค่ะเราได้นำไปประกวดในเวทีระดับนานาชาตินะคะซึ่งเป็นเวที ไอ เท็กซ์ นะคะปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศมาเลเซียนะคะผลปรากฏว่าเราได้รับรางวัลเหรียญทองนะคะจาก งานประกวดนะคะแล้วก็นอกจากนี้เรายังได้รับรางวัล Special Prize นะคะจากสมาคมนวัตกรรมของประเทศเกาหลีใต้นะคะ prototype ล่าสุดเนี่ยค่ะคือเราพัฒนา prototype โดยการแก้ไข pain point หลักของสอง prototype ก่อนหน้านี้นะคะซึ่งมันมีปัญหาในเรื่องของการผลิตนะคะที่มันไม่เป็นอัตโนมัติแล้วก็ยังใช้แรงงานคนอยู่นะคะดังนั้นใน prototype ล่าสุดเนี่ยเราได้นำเทคโนโลยีการพิมพ์นะคะเข้ามาช่วยนะคะโดยใช้เครื่อง inkjet printer นะคะในการที่จะใส่ reagent ลงบนอุปกรณ์แบบกระดาษนะคะซึ่งเป็นวัสดุต้นทุนต่ำแล้วก็หาได้ง่ายภายในประเทศเลยนะคะก็จะทำให้ขั้นตอนนี้นะคะไม่ต้องใช้แรงงานคนเลยแล้วก็ทำการผลิตได้เป็นอัตโนมัตินะคะโดย capacity ที่เราผลิตได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ชิ้นต่อวันซึ่งเป็น capacity ที่ค่อนข้างสูงในการผลิตชุดตรวจนะคะ ส่วนในเรื่องของการใช้งานชุดตรวจของเราก็ยังเป็นชุดตรวจที่ user friendly อยู่นะคะก็คือผู้ใช้งานนะคะสามารถที่จะใช้งานได้โดยไม่ต้องมี skill นะคะใช้เพียง หนึ่งถึงสอง ขั้นตอนก็สามารถรู้ผลนะคะและการอ่านผลเนี่ยก็จะเป็นการอ่านผลจากความกว้างของวงสีที่ปรากฏเพื่อที่จะระบุปริมาณฟอร์มาลินก็ยังไม่ได้เป็นการอ่านผลแบบความเข้มสีก็จะไม่มีการรบกวนจากสีของตัวอย่างที่ทำการวิเคราะห์ดังนั้นเนี่ย prototype ล่าสุดนะคะในความคิดโดยส่วนตัวเนี่ย คิดว่าเป็น prototype ที่ดีที่สุดที่ที่เราได้พัฒนามาก็คือเหมาะสมทั้งในด้านของการผลิตแล้วก็ในด้านของการใช้งานค่ะ ค่ะก็คือตัวอาจารย์เองอะนะคะทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะคะซึ่งแคมปัสหลักของบูรพาเนี่ยก็คือบางแสนนะคะซึ่งตัวบางแสนเนี่ยนอกจากจะโด่งดังในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะคะเรามาบางแสนนอกจากเราจะมาเที่ยวทะเลเนี่ยเราก็จะมา ทานอาหารทะเลใช่ไหมคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาหารทะเลเนี่ยก็จะมักจะได้รับรายงานนะคะว่ามีการปนเปื้อนฟอร์มาลินอยู่บ่อยๆดังนั้นเนี่ยการตรวจหาปริมาณของฟอร์มาลินก่อนการบริโภคนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ดีก็คือผู้บริโภคมีความมั่นใจในอาหารที่ตัวเองเนี่ยรับประทานเข้าไป โดยที่เราได้นำชุดตรวจเนี่ยไปตรวจอาหารทะเลที่จำหน่ายที่บริเวณชายหาดบางแสนนะคะ ก็คือเป็นตลาดนัดวรรณภานะคะ ซึ่งเป็นประมงพื้นบ้านนะคะ จับสัตว์น้ำแล้วก็มาขายณตรงนั้นเลยนะคะ ดังนั้นก็จะมีความสดมากนะคะ การที่เราเอาลงไปตรวจเนี่ยก็เพื่อที่จะยืนยันว่าอาหารทะเลที่จำหน่ายในตลาดแห่งนี้เนี่ยค่ะเป็นอาหารทะเลที่สด แล้วก็ไม่มีการปนเปื้อนฟอร์มาลินจริงๆ ทีนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของการจำหน่ายอาหารปลอดภัยให้แก่ตลาดแห่งนี้นะคะ รวมไปถึงส่งเสริมให้สามารถจำหน่ายอาหารได้ดีขึ้นนะคะ ผู้บริโภคก็ให้ความสนใจที่จะมาช้อปปิ้งที่ตลาดแห่งนี้มากขึ้นค่ะ
มั่นใจอาหารปลอดภัยค่ะ